สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟเดิมนะครับคือเมื่อกี้ก็ได้นัวอยู่นิดหน่อยนะครับก็ผมไม่ได้กดถ่ายคลิปไว้นะครับแล้วเกมมันเด้งนะคือน้องทิวก็ยิงพวกบ้าน AirPods มาได้นะครับบอกเลยว่าของค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับพวกนั้นเขาก็เอาพวกเซตไทเททั้งเซตมาเล่นเลยนะครับแล้วก็มีหุ่นมาด้วยนะแล้วตอนนี้ก็พังแตกไปแล้วนะครับไปครับก็เดี๋ยวจะไปดูบ้านเขานะต้องบอกก่อนว่าพวกผมไม่ค่อยมีเวลากันนะครับแต่ก็ไปแอบขึ้นบ้านกันบนเกาะนะครับแล้วก็แก๊งผมก็โดนพวกแก๊งนี้เขา raid ไปแล้วนะครับแต่ก็ผมย้ายของกันทันนะ ตอนนี้ก็จะกลับมาเล่นกันนะครับก็เดี๋ยวรอฟาร์มแล้วก็ชิงเหรียญนะครับตอนนี้ก็พยายามไล่ฟาร์มหา component มาชิงเหรียญกันนะก็จะว่าเขาเป็นเจ้าเซิร์ฟก็ได้นะครับเพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะรวยที่สุดเลยนะแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะไล่ล้างเซิร์ฟแล้วนะครับผมก็เห็นพวกตามเกาะก็มีพวกรถ raid จอดไว้อยู่นะครับเหมือนว่าเขาไปวางรถ raid นะครับแล้วก็ไม่ได้พังทิ้งนะก็ยังทิ้งซากไว้อยู่นะครับโอ้โหดูบ้านเขา คือหน้าค่อนข้างจะหนาเลยนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเล่นกันหลายคนนะครับแล้วก็เหมือนว่าจะมีบ้านสองหลังด้วยนะอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับฝั่งแม่น้ำเนี่ยดูดีเขาได้เสาไฟฟ้าน่าจะรอบบ้านแล้วนะ บอกเลยว่าอย่างรวยนะครับพวกผมก็ไม่ค่อยมีเวลากันนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็จะชิงเหรียญกันแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาฟาร์มกันสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวหาของเข้าบ้านนะแต่ตะกี้ก็ได้พวกเซตไทเทมาแล้วนะเซิร์ฟนี้น้องฟ้าเขาก็ฟาร์มกันอยู่นะครับน้องบอกว่าห้องโดนตัดเกลี้ยงเลยนะครับไปครับก็เดี๋ยวอาจจะไปหาฟาร์มกันนะ โอเคครับ ตอนนี้พวกแก๊งหน้า airport เขาก็มายิงเฮลิคอปเตอร์กันฝั่งนี้นะ ไปครับก็เดี๋ยวไปนัวกัน โอ้ดูเหมือนว่าจะมีแคมป์อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นแคมป์ของพวกเขาหรือเปล่านะ โอ้โห มันสร้างบ้านได้ด้วยเหรอเนี่ย คือผมก็เพิ่งรู้นะครับ ว่าตรงนี้มันสามารถวางโอ้มีมังกรด้วยนะ โอ้เอาเรื่องจัด โอ้โหยิงไม่โดนเลย เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่อยู่บนม้าเมื่อกี้นี้นะครับ โอ้แล้วน้องแบงค์ไม่เห็น นั่นมังกรลงเรียบร้อย ไปครับก็มาใหม่นะครับ ตอนนี้พวกผมก็มาก็หลายคนละ บอกเลยว่าฮอลำนี้เราต้องได้นะ โอ้น้องทิวเก็บเรียบเลยนะครับ โอเค โอ้โห ของเพียบ นี่ไงชุดเท่ๆละ คือบอกเลยว่าพวกนี้เขายังรวยเลยนะครับ คือเขาใส่ชุดเท่ๆกันเกือบทุกคนเลยนะ ไปครับ เดี๋ยวไปดูฮอก่อน โอเค ไฟดับพอดีเลย โอ้โห ยังเกลือ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับไปทำระเบิดมานะครับ บอกเลยว่าระเบิดที่บ้านแทบจะไม่มีนะครับ คือน้องฟ้าเข้าไปเคาน์เตอร์ raid ได้ผงข่าวมาอยู่ประมาณ 900 นะครับ แต่ก็ไม่มี component ที่จะทำระเบิดนะครับ ไปครับก็เอามาครับมาเด้าที่ได้นะ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เหมือนว่าเขาจะอุดแล้วด้วยนะข้างบน ก็เดี๋ยวลองจะเจาะจากทางประตูเอาแล้วกันนะครับ เหมือนว่าข้างหน้าเขาจะเป็นพวกมีพวกกล่องอยู่นะครับ เห็นน้องลิฟต์เข้าไปได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวมาดูเผื่อว่าจะได้พวกของมาทำระเบิดนะ โอเคครับ เมื่อกี้ก็ไปยันห้องของ component เลยนะ ผมก็ตายก่อนนะครับ เมื่อกี้น้องก็ไปเอาพวกเชือกแล้วก็พวกชีไฟฟ้ามาแล้ว เหมือนว่าเขาจะอุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว raid เข้าไปเลย โห ตรงนี้คือของโคตรเยอะ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย เสียชุบเลย คือเมื่อกี้เหมือนว่าจะเป็นเซตไทเทแล้วนะ บอกเลยว่าโคตรรวยนะครับ คือยิงตัวไหนได้ก็เจอแต่เซตไทเทนะ โอ้ยเสียดาย ไปครับก็เดี๋ยวเอาของไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวไปทำระเบิดมาเพิ่มนะครับ
Follow me.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ raid บ้านน่าจะเป็นบ้านฟาร์มของพวกแก๊ง AirPods นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าของค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีพวกแผ่นแล้วก็พวกเฟืองนะครับ ก็เป็นสิ่งที่กำลังตามหากันเลยนะครับ จะได้เอาไปทำหุ่นแล้วก็มาชิงเหรียญนะ ก็ถือว่าของค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็น้ำมันอย่างเยอะเลย อะไรนี่เป็นหมื่นเลยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวช่วยกันขนของกลับบ้านนะครับ บอกเลยว่าอิ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ของแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันนี่ อันนี้ก็เป็นพวกกำมะถันนะครับที่ผมมาซ่อนไว้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะ part หน้าอาจจะเป็นชิงเหรียญแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้นัวกันหรือเปล่านะ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะยังไม่เจอบ้านหลักของผมนะครับ ผมก็ไปซ่อนอยู่บนเกาะนะ ก็คิดว่าก็อีกไม่นานนะครับ ก็น่าจะได้เจอแน่นอนไม่งั้นคือน่าจะโดน raid ไปนานแล้วนะครับ เพราะว่าพวกตามแคมป์ตามอะไรพวกผมก็โดนเคลียร์กันหมดเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไปพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม